สิ้นเสียงตวาดลั่น ดงผากแตกซ่าด้วยอำนาจของสัตว์ใหญ่ วิ่งลุยโผล่ผลาระงมลั่นสามนายทหารกระชับปืนมั่นเล็งไปยังจุดเดียว เห็นไหมเล่ากูว่าแล้วไอ้ศักดิ์มันมีดี ก็แล้วกูเคยเถียงมึงสักคำแล้วหรือยัง จ่าสมควรว่าสะบัดศอกให้มือของจ่าก้องเกียรตินั้นที่สะกิดยิกยิกนั้นหลุดออกไป ครั้นแล้วก็หันไปเอ็ดให้หนึ่งดอก มีสมาธิหน่อยเถอะมึงอย่าไปถ่วงแข้งถ่วงขาไอ้ศักดิ์มันก็พอกูบอกไว้ก่อนนะ ไอ้ศักดิ์นะมันโกหกว่าไม่มีของแต่กูกับผู้กองนะไม่มีจริงๆมึงอย่าได้หวัง แรกทีเดียวจ่าศักดิ์ชัยภาวนาคาถาในใจ ตอนนี้เริ่มเปล่งเสียงออกมาจากแผ่วเบาเงืมงำเป็นได้ยินชัดถ้อยชัดคำดังกังวานขึ้นเรื่อยๆและราวกับจะมีผลต่อสิ่งที่อยู่ในดงผาก มันร้องคำรามด้วยอาการรำคาญใจ วิ่งตัดไปมาผู้กองยุทธนาแอบคิดในใจ น่ากลัวดงผากนั้นคงราบไปแล้วกระมัง จ่าศักดิ์ชัยจบบทพระคาถาด้วยเสียงห้วนๆกระชับปืนในมือแน่นๆค่อยๆยันกายลุกขึ้น คนอื่นๆก็กระทำเช่นเดียวกันครู่เดียวเท่านั้นเสียงคำรามในลำคอก็แว่วข่มขวัญพร้อมๆกับเจ้าตัวย่างสามขุมฝ่าดงผากออกมามันคือเสือโคร่งเสือโคร่งตัวขนาดมหึมา มันใหญ่ยิ่งกว่าที่เห็นเมื่อคราวลากเอาจ่าก้องเกียรติไปเสียอีก ยิงเลยไหมจ่า อย่าพึ่งผู้กอง จ่าศักดิ์ชัยร้องปามในทันทีผู้กองยุทธนาเองก็รั้งนิ้วชี้ขวาออกจากโกงไกเช่นกัน ดูท่าทีมันก่อน ขอบอกไว้เลยนะว่า เห็นหรือได้ยินอะไรก็ตามอย่าได้พาตัวเองออกไปพ้นรัศมีความสว่างของกองไฟเด็ดขาด มันไม่กล้าเข้ามาเราปลอดภัย แต่ถ้าเราออกไปเมื่อไหร่ กูไม่กล้ารับประกัน เสือใหญ่ด้านหน้าไล่ในตาเขียวปัดสะท้อนแสงไฟ จับใบหน้านายทหารทีละคน มันยังเอาแต่คำรามเกินในลำคอหากมาในรูปลักษณ์กายมนุษย์ก็คงอยู่ในอาการคุ้นคิดว่า จะเด็ดชีวิตผู้ใดก่อนและคงแสดงออกทางสีหน้าให้เห็นได้อย่างชัดเจนเป็นแน่ และโดยที่ไม่มีใครทันได้ตั้งตัว มันกลับอ้าปากร้องออกมาเป็นเสียงของมนุษย์แหบพร่า เสียงมันราวกับหญิงชราซ้ำยังเรียกชื่อหนึ่งในสี่นายทหารชัดถ้อยชัดคำ
อาตีน้อยอ่ะ ลือไม่กลับมาหาอามาสักที อามาคิดถึงลือใจจะขาดแล้วอ่ะ
มามา จากก้องเกียรติลดปืนลงโพล่งออกมา คนอื่นอาจเห็นความอัศจรรย์ที่เสือพูดได้ แต่สำหรับเขาภาพตรงหน้าไม่ใช่เสือแต่เป็นหญ้าซึ่งแก่งอมจนต้องนั่งรถเข็น จ่าทหารลูกครึ่งไทยจีนสืบเท้าเข้าไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว เพราะหญิงชราในคลองจักสู่นั้นรักและเลี้ยงตนมาตั้งแต่แบบเบาะ พ่อแม่แท้ๆอยู่บ้านเดียวกันยังไม่เอาใจใส่เขาเท่าที่ควร ในหมู่พี่น้อง หญิงชราผู้เป็นย่ารักเขาที่สุด โอ๋เขามากที่สุดร้องไห้มากที่สุด เมื่อรู้ว่าเขาเป็นทหารและภูมิใจเป็นที่สุด เมื่อรู้ว่าเขาเข้าสังกัดหน่วยรบพิเศษ ที่สร้างคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติ หากแต่ว่าหญิงชราตรงหน้านั้นจากเขาไปนานแล้ว จับไอ้ก้องไว้อย่าให้มันออกไป ทันทีเช่นกันที่จ่าศักดิ์ชัยสั่งผู้กองยุทธนาปล่อยมือจากปืนแล้วคว้าตัวจ่าก้องเกียรติเอาไว้ เจ้าตัวเองก็รั้นสุดแรงฝืนดิ้นเป็นเด็กจะเอาของเล่นร่ำแต่ว่านั่นเป็นย่าตน ตนคิดถึงมากถึงผู้กองยุทธนาและจ่าสมควรจะบอกไว้ไม่ใช่ จ่าก้องเกียรติก็ไม่เชื่อจ่าศักดิ์ชัยเห็นท่าว่าปล่อยเอาไว้เช่นนี้ย่อมไม่ดีแน่ คนเราเมื่อบ้าขึ้นมาแล้วเรี่ยวแรงมหาศาลก็สามารถเข็นเอาออกมาใช้งานได้อย่างน่าอัศจรรย์ตัดสินใจเล็งปืนไปยังเสือใหญ่ ที่ส่งเสียงสะกดจากก้องเกียรติแล้วเหนี่ยวไกใส่ในทันที สิ้นเสียงปืนนัดนั้นร่างของอาม่าพันหายวับไปกับตาจากก้องเกียรติตกอยู่ในภวังค์งงงวยชั่วครู่สะบัดศีรษะไปมาก่อนเหลียวมองหน้าเพื่อนทีละคน โอ้ย นี่กูโดนอีกแล้วเหรอวะ เออ จ่าศักดิ์ชัยตอบโดยไม่หันกลับมาไอ้เสือร้ายจอมมารบริพัตรกระโจนหนีหายไปแล้ว ลูกกระสุนนัดเมื่อครู่เขาหาได้เสกเป่าคาถาใดๆกำกับยิงออกไปเพื่อให้มันเสียสมาธิ และปลดปล่อยจากก้องเกียรติให้หลุดออกจากภวังค์ก็เท่านั้น ชิบหายเถอะครับ ถ้ามาแบบนี้ใครจะไปอดใจได้วะ จากก้องเกียรติกบรามคำรามตำหนิตนเอง ตั้งสติเอาไว้ให้ดีไอ้ก้องตั้งสติเข้าไว้ อย่าปล่อยให้จิตใจเตลิดไปกับภาพมายาของมัน ไอสัตว์อาถรรพ์พวกนี้ มันชอบนักละเล่นกับจิตใจคน ยิ่งที่นี่ยิ่งแล้วใหญ่ไอ้สันดาน ประโยคหลังจ่าศักดิ์ชัยตวาดดาไปยังร่างของชายวัยกลางคนผู้หนึ่ง ที่แหวกกอผากออกมาทั้งสามไม่มีใครรู้จักแต่เขารู้จักดีเพราะวิชาพรานและคาถาอาคมต่างๆเขาเรียนมาจากบุคคลผู้นี้ทั้งสิ้น ศักดิ์ กลับไปกับพ่อเดี๋ยวนี้ เอ็งเป็นลูกของพ่อ เอ็งเป็นลูกพราน เอ็งก็ต้องเป็นพรานสิวะ มาทำอะไรที่นี่กัน ไม่มีอาการลังเลใดๆทั้งสิ้นจ่าศักดิ์ชัยประทับปืนเล็งไปยังบิดาเบื้องหน้าลั่นเปรี้ยงจ่อเข้าแสกหน้าจนหงายท้องตึงจริงอยู่ว่าพ่อของเขายังไม่ตายแต่ก็ไม่มีทางโผล่มาที่นี่แน่และอีกอย่างพ่อของเขาไม่เก่งกาจเรื่องคาถาอาคมชนิดที่ว่าถูกยิงแสกหน้าจนล้มไปแล้วยังลุกขึ้นมาจ้องเขม็งมองเหี้ยมได้เช่นนี้ ไอ้ศักดิ์ไอ้ลูกทรพี มึงเสียจอมมารสันดานเสีย จ่าศักดิ์ชัยสวนกลับทันที ทั้งคำพูดและลูกปืนกระสุนจ่อเข้าที่เดิมแม่นเหมือนจับวางแต่ว่าคราวนี้อีกฝ่ายหาได้เอนกายล้มลงไม่เพียงผงาดเสือกเท้าถอยหลังค้ำตัวไว้ได้ ลูกกระสุนธรรมดา ไม่ได้กินมันจริงๆด้วย จ่าศักดิ์ชัยครวญในใจ ร่างบิดาของจ่าศักดิ์ชัย ค่อยๆพาตัวเองถอยหลังแล้วหายลับคืนไปกับความมืดของผืนดง หายเลยเงียบไปนานสองนาน ราวกับจะไม่ออกมาอีกแล้วยิ่งเป็นเช่นนั้นสีทหารยิ่งร้อนใจ โดยเฉพาะจ่าศักดิ์ชัย คิดหาวิธีเอาชนะมารตนนี้จนหัวหมุนจะเอาชนะมันได้อย่างไร จะทำให้มันไม่อาจซ่อนตัวอยู่ในความมืดได้อย่างไร ครั้นแล้วเขาก็เบิกตาโพลงโพล่งบางอย่างออกมา มืดสว่างเผาแม่งเลยสิวะ ว่าแล้วจ่าศักดิ์ชัยก็หันไปยังกองไฟ ช่วยเอารื่นฟืนออกมาแล้วเหวี่ยงเข้าไปในดงผาก ครู่เดียวเท่านั้น เปลวไฟลุกพรึบลามรวดเร็วดังใจหวัง ช่วยกันเติมไม้ลงไปอย่าให้ไฟนี่ดับ จ่าศักดิ์ชัยร้องสั่งส่วนตัวเองฉวยเอาดุ้นฟืนออกมาและปาเข้าไปในดงผากอีกตรงไหนไฟยังลามไม่ถึงจ่าศักดิ์ชัยจะปาไปตรงนั้นครู่เดียว ดงผากเบื้องหน้าก็สว่างจ้าร้อนแรงด้วยฤทธาพระเพลิงโหมเสียงลั่นเปรียปลาดังสนั่นเมื่อลำผากสดต้องไฟร้อนและระเบิดออกมาหลังทีฟังแล้วคล้ายเสียงปืนหลังทีประทุขึ้นพร้อมกันจนสนั่นหวั่นไหว และท่ามกลางแสงจ้าไฟร้อนแรงระอุนั้นร่างของบุรุษผู้หนึ่งค่อยๆก้าวออกมาช้าๆแต่ที่น่าฉงนสนเท่คือเหตุใดบุรุษผู้นั้นจึงมีหน้าตาละไม้คล้ายไอ้หนุ่มบนหลังควาย ต่างกันเพียงอายุและรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าและยังเครื่องแต่งกายราวกับเป็นเจ้าขุนมุนนายจากวังไหนสักแห่งอีกต่างหาก นิรมานส่งพวกเจ้ามาขัดขวางข้างั้นหรือ ใครอีกแล้วนั่น โอ้ย พวกมึงมีใครพกพจนานุกรมมาบ้างวะ ชื่อเรียกยากชิบหายทำไมไม่พากันตั้งชื่อกันง่ายๆอย่างสมชายหรือไม่ก็สมหวังกันว่า จ่าสมควรโอด พวกเจ้าคงได้ฟังคำโป้ปดของน้องชายข้า จนหลงเชื่อแล้วสิท่า จนนั่นบอกว่ายังไง ข้าเป็นผู้ปั่นป่วนหัวคนอื่น อันเป็นบ่อเกิดของความชิบหายอย่างนั้นหรือ โธ่เอ้ยพวกเจ้ามนุษย์ มาจากที่อื่นจะไปรู้อะไรกัน ถูกเจ้านั่นปั่นหัวเอาแล้วยังไงเล่า ข้าทำตามบัญชา ทุกสิ่งที่ข้าทำหาได้เกิดจากความชอบใจส่วนตัว ข้า ชายผู้นั้นทุบกำปั้นลงบนหน้าอกตัวเองสองสามครั้งติดใส่อารมณ์ขั้นสุด บริพัตรผู้นี้ ทำตามประสงค์องค์พระผู้เป็นเจ้าทุกประการ ทำไปเพื่อจัดระเบียบ ไม่ให้โลกนี้สูญสิ้นดังโลกพวกเจ้า แต่เพราะน้องชายของข้า พอเจ้านั่นคอยขัดขวาง หน้าที่ของข้าคือ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมาะสมแก่การ แต่เจ้านั่นกลับตั้งใจบันดาลทุกอย่างให้เป็นไปตามใจตนนั่นละ ความทิพหายจะบังเกิดก็เพราะเจ้านั่น เฮ้อเอาเอาเข้านี่มันศึกสายเลือดชัดๆ จ่าสมควรโอดอีก เอาเถอะในเมื่อพวกเจ้าไม่รู้ย่อมไม่ใช่สิ่งผิด พวกเจ้าเพียงแต่หลงเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจมาสิมากับข้า ข้าจะพาออกไปเอง ชายผู้อ้างตัวว่าชื่อบริพัตรว่าผายมือเป็นท่าเชื้อเชิญ ทว่าสีทหารยังคงนิ่งจ่าศักดิ์ชัยไม่ขยับเขยื้อน ไม่พูดจาใดๆไตร่ตรองใคร่ครวญเหตุการณ์หาเหตุผลอันควรว่าใครกันแน่ที่เป็นคนหลอกลวง ทางด้านเพื่อนทหารทั้งสาม หากจ่าศักดิ์ชัยไม่ว่าอย่างไร ตนก็จะไม่กระทำการใดๆทั้งนั้น อะไรกัน นี่ความเขลาทำให้พวกเจ้าไม่เชื่ออย่างนั้นหรือ ความเขลาทำให้พวกเจ้าเชื่อน้องชายข้าอย่างนั้นหรือ ผู้กองยุทธนายกปืนขึ้นเล็ง และยิงโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเป็นครั้งที่สามแล้วกระมังที่บริพัตรต้องคมกระสุนธรรมดาจนต้องผงะหงาย จะน้องจะพี่ จะหน้าที่หายอะไรกูไม่รู้แต่มึงเคยใช้มนต์ลวงหลอกให้พวกกูฆ่ากันเองเหตุผลแค่นั้นสำหรับกูคือมึงผิดเต็มๆคำพูดของผู้กองยุทธนาราวกับไฟที่รุนแรงกว่าเปลวเพลิงซึ่งลุกไม่แผดเผาดงผาก หากแต่มันแผดเผาใจขจัดความลังเลของจ่าศักดิ์ชัยจนหมดสิ้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลคนใด ไม่ว่าใครจะถูกผิดก็ช่าง แต่บุรุษตรงหน้านามว่าบริพัตรนี้เคยล่อลวงให้พวกตนกับเพื่อนต้องห้ำหั่นกันเองจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดซ้ำยังลักพาตัวผู้กองยุทธนาและจ่าก้องเกียรติไป ฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องไต่ตรองใดๆอีกผู้ใดทำอันตรายต่อเพื่อนพ้องผู้นั้นย่อมเป็นศัตรู พูดได้ดีนี่ผู้กอง เรื่องที่เตะกล่องดวงใจจนเกือบใช้งานไม่ได้ เอาไว้กลับไปผมจะรับโทษกันแล้วกัน จ่าศักดิ์ชัยว่ายกปืนของตนเองขึ้นขวางเป็นแนวระนาบระดับสายตา ว่าพระคาถากำกับ พระคาถาที่ตนเองสาบานว่าชาตินี้จะไม่ใช้มันอีกเป็นครั้งที่สองพระคาถาง่ายๆสั้นๆแม้แต่เด็กห้าขวบยังจำได้ พระคาถาที่แสนอันตราย หากผู้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับผู้ชายไม่ใช่มนุษย์ โสปิติอิถอนทิ้ง ราวกับบริพัตรจะร่วงรู้ถึงอำนาจของคาถานั้นดวงตาเบิกกว้างแสดงอาการตื่นตระหนก ก่อนจะเอี้ยวตัววิ่งไปด้านข้างจ่าศักดิ์ชัยสาดกระสุนตามหลังทีละนัดทีละนัด ทางด้านเพื่อนทั้งสามเองก็รับหน้าที่ยิงสกัดให้การเคลื่อนไหวช้าลงไม่ก็ต้องชะงักแม้กระสุนของตนเองจะไม่ได้เคลือบด้วยพระเวทมนตราใดๆแต่ก็สามารถสร้างช่องว่างให้จ่าศักดิ์ชัยได้ดีทีเดียว บริพัตรชะงักเกิกขาตายเมื่อกระสุนนัดหนึ่งของจ่าก้องเกียรติเฉียวใบหน้าแบบฉิวเฉียด และนั่นเป็นการเปิดจังหวะให้จ่าศักดิ์ชัยประทับเล็งได้ถนัดถนี กระสุนเคลือบอาคมจ่อเข้าไหล่ซ้ายจนมารร้ายสะบัดหมุนคว้างครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนหน้าเจ็บจริงสุดจริงและเจ้าตัวโกรธจริง อืมกำแหงนัก พวกเจ้าเป็นเพียงมนุษย์ที่เต้นเราๆอยู่ในกำมือของข้าบริพัตรผู้ยิ่งใหญ่ กลับสร้างบาดแผลให้ร่างกายอันสมบูรณ์ จ่าศักดิ์ชัยไม่รอให้พูดจบยิงใส่ไม้จ่อกะโหลกหากแต่พลาดเป้า กระสุนนัดนั้นจ่อทะลุกระพุ้งแก้มจนฉีก หนึ่งของใบหน้าเป็นรูเท่ากำปั้น หาเอ้ย ถ้าพ่อกูเห็นได้โดนไล่ไปเอามือเช็ดก้นแน่ เสียงแชะ ดวงมารบริพัตรยังดีหรือเพราะความเลินเล่อของจ่าศักดิ์ชัยก็ไม่ทราบได้ กระสุนนัดนั้นคือนัดสุดท้าย และหากจะยิงใหม่ก็ต้องบรรจุแมกกาซีนสำรองเข้าไป นั่นล่ะปัญหาใหญ่แม้แต่แมกกาซีนสำรองก็เกลี้ยงโบเบ <laughs> สิ้นน้ำยาเพียงเท่านี้แล้วหรือเจ้ามนุษย์ คราวนี้ถึงที่พวกเจ้าต้องรับผลกรรมบ้าง มารบริพัตรเดินปรีเข้ามาหาสี่ทหาร ทุกคนยกเว้นจ่าศักดิ์ชัย ยิงใส่หูดับตับไหมทั้งปืนสั้นและปืนยาวทว่า ผลที่ได้แค่เพียงมารบริพัตรผงานิดหน่อยเท่านั้นทุกย่างก้าวที่ร่นระยะห่างเข้ามายังมั่นคงไม่มีลังเล ไอ้ศักดิ์พาทุกคนหนีไป สัญชาตญาณหัวหน้าชุดเราให้ผู้กองยุทธนาผลักเพื่อนทั้งสามออกและเอาตัวเองเข้าบังมารบริพัตรคว้าหมับจับลำคอจัดให้ตามคำขอไม่มีบิดพลิ้ว จ่าศักดิ์ชัยเงยแขนขึ้นวาดคมมีดโบวี่กลั้นใจแล้วฟันลงไปที่แขนข้างนั้นเนื้อหนังกำยำหาได้เกิดรอยแผลแม้แต่น้อยมารบริพัตรชำเลืองมองสยยิ้มเห็นกำลังบีบคอผู้กองยุทธนาจนแน่นเข้าแน่นเข้ามันตั้งใจจะฆ่าหัวหน้าเขาให้ตายต่อหน้าณหันตวาเตสังสังอุปัตถเว จ่าศักดิ์ชัยกลั้นใจว่าพระคาถาตัดลมสับคมมีดลงไปที่แขนข้างนั้นอีกครั้งมารบริพัตรตาเหลือกร้องลั่นเมื่อคราวนี้ คมมีดสะบั้นจนแขนของตนขาดเป็นสองท่อน ตัวผู้ถูกฟันร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดและแขนเคืองระคนงุนงง ฝ่ายคนฟันงงหนักกว่าลากผู้กองยุทธนาออกมาขณะเดียวกันก็มองมีดในมือตนเองบ่นพึมพำ ได้ผลได้ไงวะ เมื่ออะไรของมึงอยู่ไอ้ศักดิ์ จ่าสมควรร้องเตือน เมื่อเห็นว่าเพื่อนทหารยืนนิ่งมองมีดในมือตัวเองหลังจากลากผู้กองยุทธนาถอยห่างจากศัตรูออกมาได้สามสี่ก้าว ระยะห่างเพียงเท่านั้น หาได้มีความปลอดภัยใดๆจ่าศักดิ์ชัยได้สติแต่ก็สายไปเสียแล้ว เบื้องหน้าห่างเพียงช่วงแขนมารบริพัตรปรากฏตัวด้วยอำนาจที่มีและใช้แขนที่เหลือเพียงข้างเดียวกระซวกใส่จ่าศักดิ์ชัยที่กลางอก จ่าก้องเกียรติและจ่าสมควร ได้แต่นิ่งอ้าปากค้าง เมื่อมองเห็นว่าแผ่นหลังของเพื่อน มีมือซึ่งกรงเล็บแหลมคมโชกเลือดโผล่ออกมาและทันทีที่มารบริพัตรกระชากมือออกจ่าศักดิ์ชัยก็ทรุดฮวบลงตรงนั้นเขาสิ้นใจในทันทีไอ้ไอ้ศักดิ์ไอ้ศักดิ์ ผู้กองยุทธนาซึ่งอยู่ใกล้สุดร้องลั่นปานคนเสียสติ ความเป็นห่วงเพื่อนของจ่าศักดิ์ชัยยังมีอยู่ในทุกขณะห้วงจิต แม้วินาทีสุดท้ายเขาตายไปแล้วแต่มือยังกุมคอเสื้อผู้กองยุทธนาเอาไว้แน่น จิตสุดท้ายของเขาคือต้องลากผู้กองให้ออกห่างจากอันตรายมากที่สุด ไม่ต้องคร่ำครวญไป ข้าจะส่งเจ้าไปพบมันเอง มารบริพัตรยกเท้ากระทืบแขนของจ่าศักดิ์ชัยที่ยังกุมคอเสื้อผู้กองไว้จนหักเสยกรงเล็บเสียบเข้าใต้คางแล้วยกร่างของผู้กองยุทธนาจนลอยจากพื้นด้วยสภาพนั้น ตายเสีย พวกเจ้ามนุษย์เขาผู้หลงทาง เสียงตึง มารบริพัตรเหวี่ยงร่างผู้กองยุทธนาข้ามหัวกระแทกพื้นเสียงดังสนั่นด้วยการจับเหวี่ยงเท่านั้นกระดูกคอผู้กองหนุ่มหัก และเขาก็สิ้นใจเป็นรายต่อมา เหลือเพียงพวกเจ้าสองคนแล้ว แต่เอ ข้าเป็นพวกชอบความสนุกเสียด้วยสิ เอาอย่างนี้ หากใครรอดข้าจะปล่อยไป และจะพาไปส่งยังโลกของเจ้าเป็นของขวัญให้ด้วย เอาล่ะ จงฆ่ากันเองเสียสิ สร้างความสำราญให้แก่ข้า ด้วยการอาบเลือดของศัตรู เอาเลย <laughs> ลันสองจ่าทหารนิ่งขึงดังต้องมน ครั้นแล้วก็หันหน้าเข้าหากัน พยายามสังหารอีกฝ่ายด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ปืนสั้นซึ่งหมดกระสุนแล้วถูกใช้เสริมแรงในการทุบมันหนักหน่วงกว่ากำปั้นรุ่นๆจากก้องเกียรติรับเข้าไปเต็มๆจนเซถลาครั้นแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาชักมีดแทงสวนเข้าที่ท้องข้างซ้ายเหนือสะดือจ่าสมควรสำลักลิ่มเลือดออกมากองโตแต่ยังไม่ยอมสิ้นฤทธิ์ชักมีดตนเองออกมาบ้างเงื้อแขนแล้วปักลงที่ไหปลาร้าด้านขวาของจ่าก้องเกียรติทั้งคู่ต่างพยายามดันใบมีดของตัวเองให้จมลึกลงไปมากที่สุดขณะเดียวกันก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดทรมาน <laughs> บันเทิงเสียจริงช่างบันเทิงเสียจริง เอาอีกสิเอาอีก อย่าเพิ่งรีบตายฆ่ากันอีก ฆ่ากันด้วยทุกอย่างที่มี มารบริพัตรระเบิดเสียงหัวเราะร่าด้วยความสะใจ พอได้แล้วกระมังท่านพี่ เล่นสนุกเพียงเท่านี้ก็พอแล้วไปเดี๋ยวจิตใจพวกเขาก็แหลกลานไม่เหลือชิ้นดี บุรุษทั้งสี่นี้แม้จะมีชีวิตอยู่ด้วยการฆ่าผู้อื่นแต่เขาก็ทำตามหน้าที่ มิได้มีใจชั่วช้าหยาบกระด้างมืดดำเสียเมื่อไหร่เลิกเล่นได้แล้ว ท่ามกลางภวังค์ของคนใกล้ตาย จ่าสมควรและจ่าก้องเกียรติและเห็นหนุ่มบนหลังควาย และพาหนะของเขาหยุดนิ่งอยู่เบื้องหน้าเสียงเกราะไม้ดังโครงกลางดังเช่นทุกครั้งที่ได้พบหน้ากัน อีกไม่นานจ่าสมควรจะสิ้นใจ เปลือกตารีปิด ภาพพร่าเบลอลงทุกขณะ ชายหนุ่มบนหลังควายชำเลืองมองมายังเขาและเอ่ยถามเจ้าตัวสะดุดใจ จะนอนเล่นไปถึงเมื่อไหร่ พวกท่านมาที่นี่เพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญไม่ใช่หรือ เท่านั้นเองความเจ็บปวดทั้งหลายแหล่พันหายไป จ่าสมควรก้มมองท้องตัวเองพบว่าไร้บาดแผลใดๆเสื้อผ้ายังสะอาดสะอ้านดี อีกทั้งจ่าก้องเกียรติยังนิ่งอ้าปากหวอมึนงงขั้นสุดกับเหตุการณ์เดียวกัน สองจ่าเหลียวมองไปยังผู้กองยุทธนาและจ่าศักดิ์ชัย ทั้งคู่เองก็ยังไม่ตาย ค่อยๆยันกายลุกขึ้นโดยไร้บาดแผลและแน่นอนสีหน้าบ่งบอกถึงความฉงนไม่ต่างกัน ตัดมาที่มารบริพัตรสุดตัวลงนั่งยองๆ เอามือเท้าคางแสดงสีหน้าเหม็นเบื่อสุดทน เฮ้อ ข้าก็แค่หยอกเล่นเท่านั้น เจ้าจะจริงจังอะไรนักหนาเล่านิรมาน นานเท่าไหร่แล้ว ที่ไม่มีมนุษย์จิตหลุดหลงเข้ามาในเขตแดนของเรา ข้าเหงาจะตายชัก ท่านก็เล่นแรงเกินไป หลอกล่อแล้วพากลับไปส่งก็ได้ ไม่เห็นต้องเอาให้เห็นว่าตายกันต่อหน้าต่อตาเลยนี่นา เดเดี๋ยวนะนี่มันเรื่องอะไรกันยังไงพวกเรางงไปหมดแล้ว ขออภัยท่านด้วย ที่ต้องมาตกระกำลำบากกันแบบนี้ นี่เป็นโลกทิพย์แดนลับแล ดวงจิตของพวกท่านเพียงหลุดเข้ามาโดยบังเอิญเท่านั้น บริพัตรพี่ชายข้าเขาเป็นพวกขี้เล่น แต่เห็นทีจะแรงไปหน่อยกระมัง ปกติเพียงแค่ทำให้หลับ พาดวงจิตล่องลอยให้หลงอยู่ในป่าสองสามวันแล้วก็ปล่อยกลับแล้ว ที่เป็นเช่นนี้เพราะเขาชื่นชอบพวกท่านนะนะ สี่ทหารยิ่งได้ฟังคำอธิบาย ยิ่งงงหนักเข้าไปอีก พวกตนหลุดเข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไง และตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือตั้งแต่ตอนที่พบกับเจ้าหนุ่มเลี้ยงควาย นามว่านิรมานั้น ตกลงคือเรายังไม่ตาย นี่ไม่ใช่โลกแห่งความจริง นี่ไม่ใช่โลกต่างมิติแล้วมันคือที่ไหน เมืองลับแลอะไรนั่นมันยังไง ผู้กองยุทธนาตั้งกระทู้ตรวจสอบอาวุธทุกอย่างยังอยู่ดี กระสุนทั้งสำรองและที่บรรจุอยู่ในปืนยังครบไม่มีขาด เฮ้อ เจ้าก็อธิบายยุ่นเยอะน่ารำคาญ ก็บอกไปสิว่าเจ้าพวกนี้เพียงแค่หลับฝัน แล้วจิตเกิดเตลิดออกจากร่าง ล่องลอยไปทั่วจนมาถึงที่นี่ และข้าก็เห็นว่านานทีปีหนจะมีคนหลงเข้ามา เลยหยอกก็เท่านั้น พูดมากยืดเยื้อ มารบริพัตรว่าสีหน้าเหม็นเบื่อเต็มกำลังยังไม่เปลี่ยน แล้วพวกเราจะกลับออกไปยังไง ทางออกไปทางไหน หรือต้องย้อนกลับไปที่ต้นไม้ใหญ่ตอนที่สู้กับกระทิง จ่าศักดิ์ชัยถามเป็นชุด แม้จะยังมึนงงสงสัยอยู่ก็ตาม พูดอะไร อยากไปก็ไปสิใครรั้งเจ้าไว้กัน ข้าก็เพิ่งบอกไป เจ้าเพียงแค่ฝันเท่านั้น ขาดคำของบริพัตรเสียงคล้ายการกระทืบเบรกห้ามล้อก็ดังก้องโรยไร้ที่มา และเสี้ยววินาทีต่อจากนั้นร่างของสี่ทหารมีอันโคลงเอียงวูบใบหน้าและลำตัวกระแทกกับของแข็งจนปวดเนิบ พอลืมตาขึ้นกลับพบตนเอง นั่งอยู่บนรถจิ๊บทหารพลขับหันมาบอกชัดถ้อยชัดคำว่า ถึงแล้วครับผู้กอง ผมมาส่งได้แค่นี้ ตามกำหนดเวลา และจะมีหน่วยงานทหารอีกกองร้อยตามมา ผมจะอยู่รอที่นี่และจะตามไปกับพวกนั้นภายหลัง ขอให้โชคดีครับผู้กอง ผู้กองยุทธนานั่งงงเป็นไก่ตาแตก นี่สรุปแล้วเขาเพียงแค่ฝันไปอย่างนั้นหรือ ทว่าเมื่อเหลียวมองไปยังเพื่อนทหารทั้งสาม ต่างก็มีสีหน้าไม่ต่างกัน ลองเลียบๆเคียงๆถามถึงนามของสองพี่น้องผู้ครองป่าสัจจันก็ได้ความว่าทุกคนรู้จักและเหตุการณ์ที่ผู้กองยุทธนาคิดว่าเป็นความฝันบังเกิดแก่เพื่อนทหารทั้งสามด้วยเช่นกัน มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับผู้กอง พลขับถามด้วยความเป็นกังวล เมื่อแลเห็นสีหน้าซีดเผือด ของหัวหน้าชุดปฏิบัติการภารกิจอันตราย ภารกิจเพื่อเปิดทาง และชี้เป้าตำแหน่งที่ตั้งค่ายของศัตรู เปล่าไม่มีอะไร ขอบใจมาก ตอนอยู่ที่นี่ก็ระวังตัวด้วย ผู้กองยุทธนาบอกพยักหน้าเป็นสัญญาณให้เพื่อนทหารทั้งสามลงจากรถ แล้วพวกเขาไต่ตามแผนที่และเส้นทางที่ระบุไว้ว่าปลอดภัย น่าจะไร้กำลังพลของนายพลล่าสู่ซุ่มอยู่ กระทั่งถึงทางลาดท่ามกลางป่ารก ของเขาลูกหนึ่งที่เพิ่งเดินอ้อมมาผู้กองยุทธนาจึงวิทยุบอกห้องบังคับการ หนุมานเรียกศูนย์ถึงอยุธยาแล้ว จากศูนย์ ถึงอยุธยาทราบแล้วเปลี่ยน ผู้กอง จ่าก้องเกียรติร้องเรียกเสียงตื่น เมื่อเห็นว่าผู้กองยุทธนาตั้งท่าจะเดินหน้าต่อตามเส้นทาง อีกฝ่ายหันกลับมาทำหน้าสนเท่ แต่เมื่อแลเห็นในสิ่งที่จ่าก้องเกียรติชี้บอกก็เข้าใจในทันที ตะแบกใหญ่ ไกลออกไปไม่มากนักมันตั้งตระหง่านคำไม่เห็นเด่นเป็นสง่าและพวกเขาเคยเห็นมันมาก่อน เอาไงดีจะผ่านไปไหม หรือจะอ้อมเอาตรงๆผมกลัวใจเหลือเกินว่าจะซ้ำรอยเดิม จู่ๆจ่าสมควรเกิดตบหน้าตนเองอย่างแรงจนเพื่อนทหารคนอื่นสะดุ้งก่อนจะบอกจากใจจริง ไม่ใช่ฝันเจ็บแปลบทีเดียวเลยกู ไม่ต้องเราจะไม่เปลี่ยนเส้นทางไปไปกันได้แล้ว ยิ่งเราแจ้งศูนย์เร็วเท่าไหร่ยิ่งเป็นการดีมากเท่านั้น ว่าแล้วผู้กองยุทธนาก็เดินดุ่มไปยังตะแบกใหญ่ต้นนั้นไร้ท่าทีเกรงเกรงให้เห็น แม้ข้างในใจจะเต้นโคมครามแทบทะลุอกเสื้อ กระทั่งถึงตะแบกใหญ่ที่ว่า จู่ๆเขาก็นึกเอะใจแล้วหยุด คนอื่นมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ผู้กองยุทธนาทรุดตัวลงนั่งยองๆใช้มีดตัดเขี่ยเหลาเถาหญ้าที่ขึ้นคลุมโคนตะแบกใหญ่จนพบเครื่องเซ่นเก่าๆมากมายวางระเกะระกะ ในฝันพวกเขาไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ในฝันโคนตะแบกว่างเปล่าพอให้นั่งพักได้โดยสะดวก ผู้กองยุทธนายกมือประนมไหว้เปล่งวาจาออกมาได้ยินชัดโดยทั่วกัน หากท่านทั้งสองมีจริง หากท่านทั้งสองรับรู้และได้ยินโปรดคุ้มครองลูกช้างและคนอื่นๆให้อยู่รอดปลอดภัยด้วยเถิด ครั้นแล้วก็ลุกขึ้นพยักหน้าให้คนที่เหลือเดินทางต่อ แต่แล้วก็ต้องชะงักเท้าทันควัน เมื่อมีเสียงเกราะไม้ห้อยคอควายโครงกลางแว่วมาเบาๆแล้วก็จางหายไป ทุกคนถอนใจยาวด้วยความโล่งต่างก็ล้วงเอาแผนที่และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาตรวจเช็คเป็นการใหญ่ มันยังใช้งานได้เป็นปกติไม่มีผิดพลาด เอาล่ะ พวกเขาคงไม่นึกอยากหยอกเราแล้วไปทำภารกิจให้เสร็จสิ้นแล้วกลับบ้านกัน ผู้กองยุทธนาว่าสามจ่าทหารพยักหน้ารับคำ ภารกิจของสี่หน่วยรบพิเศษเป็นไปด้วยดี พวกเขาแทรกซึมลักลอบสำรวจจำนวนกำลังพลฝ่ายศัตรู อาวุธยุทโธปกรณ์และค่ายพัก ไปจนถึงตำแหน่งที่อยู่อันแน่ชัดของนายพลล่าซู และเมื่อรายงานต่อศูนย์บังคับการเป็นที่เสร็จสิ้นจึงถอนตัวออกจากแนวรบ ไม่นานเสียงอึกทึกของสงครามก็สนั่นไปทั้งภูเขา ด้วยการแทรกซึมเข้าไปล้วงข้อมูลอันเป็นประโยชน์นี้ นายพลล่าซู ถูกจับกุมตัวเพื่อสืบหาสาเหตุและผู้บงการเบื้องหลังต่อไป คุณงามความดีของสี่หน่วยรบพิเศษย่อมได้รับแบบลับๆเช่นที่เคยผ่านมาทว่า สิ่งที่พวกเขาทั้งสี่ดีใจ และภูมิใจกว่าการได้รับเหรียญหรือคำชมเชยใดๆ คือการที่พวกตนสามารถเอาชีวิตรอดมาได้เพราะในความฝันต่างก็พากันตายมาแล้วฉะนั้นจึงรู้ถึงคุณค่าของชีวิตว่าสำคัญแค่ไหนและอีกในหนึ่งสิ่งที่เปิดโลกของพวกเขาให้กว้างขึ้นคือสิ่งลี้ลับมีอยู่จริง แม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็ตาม